นาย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 ฮัลโหลนายมาลองยึดกันเลยดิ ข
ไม่เอาอะ
อแค่เลือดแดงพอโอเคนะ
เลือดแดงเหรอ
ถ้าเลือดแดงเลือดแดงแล้วบอกโอเคเปล่า
โอเคได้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 
ไปมันฆ่านะ
เอาเหรอ
มันก็เคยโดนเออมันเหมือนแบบระวังอะระวังแบบ ยิ่งเห็นเราเนี้ยมันจะระวังก่อนมันจะเรียกพวกก่อน
แม่งยืนเรียงกันบนหน้าผาเหมือนจะหาเรื่องอ่ะ มัน
ใครเรียกใครเรียกอะ
มันว่ายน้ำมาว่ะคุยกับเขาหน่อยดีกว่า
มิสเตอร์ทอมอยู่ป่ะ
คุยอะคุย
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พวกมิสเตอร์ทอมเปล่า
ครับผมสวัสดีครับ
ใช่ครับใช่เพื่อนเพื่อนทอมนั่นแหละ
อย่าเพิ่งอย่าไปตีเขาอย่าตีเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละแก๊งกันคนละแก๊งกัน
ครับ
ทำไมเหรอ
นี่คือมิตรพวกมิสเตอร์ทอมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
ไม่ผมแค่มาหาเฉยๆแล้วมิสเตอร์ทอมอยู่ไหน
ใช่ใช่เพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน เขาไปหาไม้ครับไปตัดไม้อยู่
อ๋อ
เนี่ยกูก็อยากบวกไอ้สัตว์เอ้ยเจ๊ผิดฝั่งกันเนี่ยอ้าวผิดพวกเหรอเจ๊ กลับ
อะไร
แล้วพวกกลับบ้านไปรอที่บ้านเลย
แล้วทำไมมีคนมาบุกบ้านเหรอ
ไอ้สัตว์กลับ
ใช่ ผมโดนบุกบ้านสองทีสองสาม
นายจะช่วยเราวะล่ะ
เฮ้ยเอาด้วยเอาด้วย
นายจะช่วยเราวะล่ะจะช่วยพวกเราวะล่ะ
ถ้ามีอะไรตะโกนเรียกเลยเดี๋ยวผมไปช่วย
ไม่ ต้องตะโกนหรอกอยู่กันที่บ้านนี่แหละอยู่บ้านตรงข้ามเนี่ย
โอ้ขอบคุณมากเลยฮะ
เดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วยถ้ามีอะไรบอกเลย
จะมีดีๆกว่านี้ไหม ในพอจะมีแบบดีๆกว่านี้ไหม คนแล้ว
ไปละผมไปฟาร์มต่อละ
ทรหดมากเลยในพอจะมีดาบดีๆกว่านี้ไหม
ไปไป
โอ้อยากบวกแล้วเนี่ยอยากปะทะมากเลยตอนเนี้ย
แม่งมาโคตรเยอะแต่
เนี่ยนายวางตรงนู้นใหญ่
<laughs> มันแบบมันหลายหลายกิวรวมกันนั่นน่ะทอมไม่ใช่กิวเดียวนะเนี่ย
เออมันหลายคิ้วแหละแต่มันอยู่เกาะเดียวกันไง
เออดีว่ะดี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 
ครับสวัสดีครับ
ถือว่าเราเป็นกำแพงให้มันแล้วกันอ๋อเดี๋ยวไปหาไปหาทอมแถวบ้านผีไป
สวัสดีครับ
ไปไปไปตีผี
วิ่งวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
สู้ไม่ไหวหรอกผีอะตายเลยนะ
อืมสู้ไม่ได้วิ่งเร็วด้วย
แต่ผีมัน จะ drop อะไรสักอย่างหนึ่งอะ ถ้าฆ่ามันได้มันน่าจะให้ของอะไรสักอย่างอะ
อืมน่าจะของดีอ่ะต้องสร้างที่ยืนแล้วก็โดดขึ้นไปอ่ะ
มั่วไง
อ้าว นายยังไม่ มาเลยว่ะเอาไงดี เรารอจน หนวดขึ้นเลยเลยเฮ้ย
นัดกันไว้เหรอนัดไว้ว่าจะบวกเหรอหรือยังไง
เอาไงดีวะ
ตามหาบ้านมันดิ ตามหาบ้านมัน ไอ้นี่ก็จะบวกอย่างเดียวเลยมาตัวเปล่ายังจะอยากจะบวกอีกอิชิบหาย
นาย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  ฮัลโหลนายมาลองยุดกันเลยดิ ข
ไม่เอาอะ
อแค่เลือดแดงพอโอเคนะ
เลือดแดงเหรอ
ถ้าเลือดแดงเลือดแดงแล้วบอกโอเคเปล่า
โอเคได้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 ต้องถอดชุดป่ะ
ฮัลโหล
ได้ยินไหมเนี่ย
แล้ว1 3เอาเลยนะ 1 2
เฮ้ยมีนัดดวลว่ะ
มีนัดดวลไปดีแฟน
มีนัดดวลว่ะไม่ยังฟันหาไม่โดนสักครั้งเลย
ใครดวลใคร
ไอเนี่ยมันท้าดวล
ดวลกับใครอ่ะ
ดวลกับฮาเนี่ย
เอ้า
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เคเคเค
แหลกชิบหาย
เออมันแหลกๆเนาะ
ไปบวกเขาได้ไหมเนี่ย
มันแหลกเวลาฟันอ่ะคนมันเยอะหรือยังไงไม่รู้ในเซิร์ฟอ่ะ นี่กว่าผมจะเข้าได้ก็นานนะเนี่ย
เอามาประลองยุทธ ไอ้เหี้ยเอ้ยแหลกชิบหายแม่งไอ้สัตว์ของเงินทุกตัว เหี้ยเอ้ย เนี่ยได้เปรียบไงเฮ้ยแขนยาวตัวนี้โคตรได้เปรียบเลย
ใครมายืนเต้นวะเนี่ย ดึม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  KGB ไปไหนเนี่ย
ดีกว่าวะเอาวะ
ไอยิบหายไปไหนละ
เนี่ยเราไปยืนด่าหน้าบ้านมันเนี่ย
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
<laughs> ไม่ออกมาเสวนาเหรอ
ไปไปไปกลับบ้านแล้ว กลับไปฝั่งนู้นกัน
ฟันแล้วเหรอ
ไปเลยไปเลยไปถามว่าคิวมันหายไปไหนหมดวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยงงว่ะคิว
เออ
เขาบอกว่าคิวหายไปไหนหมดวะ
เอ้ยนายกองมัน
เต้นไงเนี่ย
มีประโยชน์ไหมอะ ถ้าตีกองแล้วมันได้อะไรอ่ะ ไอสัตว์ไม่ตอบกูอีก ตอบดีครับ ไม่ตอบด้วย เดี๋ยวฟันหัวแม่งเลยทอมเป็นไงมั่งรอดจากผีไหม
อ๋อเดี๋ยวกดหินอยู่ กลับบ้านนะ คือเราจะไม่เน้นเอาอะไรไปไว้ชั้นล่างเพราะมันบุกขึ้นมามันจะขึ้นไปอีกชั้นมันยากละ
เฮ้ย กวางว่ะ
เนี่ย แปลก นี่อ๋อ
กวางว่ะกวางว่ะเดี๋ยว
ครับ มาครับเองเด้อ
ขอไล่กวางกวางเลือดไหลอยู่
อ๋อเออฟันเออแต่เกมนี้มันดีนะสัตว์ถ้ามันโดนฟันสักสองทีมันจะเจ็บแล้วมันจะช้า อัพโต๊ะเหล็กก่อนอัพโต๊ะเหล็กก่อน ใช้ทุกคนแบบคือ
ตายเรียบร้อย
ไอรอน
สับกวางสับกวาง
ด้านยิ่ง
เฮ้ยได้ deer leg ครับคืออะไรวะ ขากวางเหรอ
อ๋อที่เป็นลูกขานะเอามาย่างไฟได้เนื้อโคตรเยอะ
เออเออ เฮ้ยยา
แล้วก็เอามากินเนี่ยเอามาดิฮะ เก็บมาเยอะๆก็ได้
มาเดี๋ยวมืดอีกรอบเดี๋ยวกลับบ้านกัน
เนี่ย
เปิดประตูหน่อย เปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นข้าจะพังเข้าไป เจ้าจะยอมให้ข้าพังหรือไม่ เอาเลยวะ ขุดดิ สับปึก อะไรเนี่ย ซีด เก็บมาทำไม
มาทิ้งหมดเลยที่เป็นอะไรที่เป็นซีดแต่ไม่ใช่จำเป็น มันเอาไว้มาปลูกเฉยๆถ้าเราทำพวกฟาร์ม
ตอนนี้กำลังขโมยของอยู่ มีคนนอนหลับ เอาเคลไหม เอาเนาะ
มาเลย
โอ้ยนาย เราขอโทษนะ เรามีความจำเป็นว่ะ ที่จะต้องขโมย <laughs>
ทำไมอ่ะขโมยอะไรมันอ่ะ
ขโมยบ้าน มันไม่ยอมวางเขาควายอ่ะ ความผิดมันอ่ะ นายทำบ้านให้เราอยากเองสมน้ำหน้า
ปล่อยมันเลยไม่ต้องไปสนใจมัน
ไม่ฆ่าหรอก ไม่ฆ่าหรอก จะขโมยเนื้อเฉย
เออฆ่ามันเลยฆ่ามันดิ
เอาไงกันแน่ ฆ่ามันทำไม ไม่เอา
ฆ่ามันเลย ฆ่าเลยมันไม่รู้
คิงเป็นคนเลวอ่ะทอม คิงมันคนเลวที่โลกลืม
อยู่ยากเกมนี้มันอยู่ยากคนมันอยู่ยาก
โหแม่งได้อาหารมาหลายร้อยเลยอะ
เออเอามาเลยนั่นเลย
สบายละ นาย เราขอฆ่าได้เปล่า ขอฆ่าขโมยของหน่อยได้เปล่านาย
ไปถามมันทำไมล่ะฆ่าเลย
<laughs> คุยเล่นเฉยๆมันหลับอยู่ นอนเป็นถุงอยู่ โอ้ ผักกาด เอา เหล็กเอา เฮ้ย แม่งมีดาบด้วยว่ะ น้ำเอา
มาให้หมด
ไม้เอา วูก็เอา กดเทคออไปเลยแล้วกัน เฮ้ย แม่งเจ๋งว่ะ นายเราขอโทษจริงๆว่ะนาย มีชุดให้ด้วย ตอนนี้ใครอยู่ในเกมมั่ง ผมมีชุดให้ด้วย
ชุดเจ๋งหรือชุดอะไรเอาให้นาอีฟก็ได้นาอีฟอยู่ไหนมั้งเนี่ย
ยังอยู่อะไรหมู่บ้าน
ชุดหนังธรรมดาเนี่ยไม่เจ๋งหรอก
อีฟวิ่งตั้งนานเลยถึงบ้าน
เดี๋ยวเราผมวิ่งไปบ้านผีสิงแล้วกัน เผื่อเจอกัน ไปเจอคนนอนอยู่อีกแล้วอ่ะ ขอฆ่าเถอะ
เอาให้หมด
เพราะว่าแบนเดดมันสำคัญ เราต้องฆ่านายเพื่อเอาแบนเดด เฮ้ยเขามีออยด้วยว่ะ ออยกับเบอร์รี่
ได้ก็อยู่ใกล้กันอยู่แล้ว
มีเลือด เฮ้ยเขามี bone axe อ่ะ ดีป่ะ แรงป่ะ ไม่มีลูกตุ้ม เฮ้ย ไอ้นี่แม่งของเยอะว่ะ แม่งของเยอะสัสๆเลย
เอาที่จำเป็นมาอันอื่นไม่ต้องเอามาก็ได้กลับบ้านกัน
โหแม่งของเต็มมากอะเดี๋ยวของแม่งโคตรจะฟูบอกเลยว่าโคตรจะฟู
มีคนอยู่ด้วยเขาจะฆ่าเราไหมเนี่ย
ไม่ค่าหรอกคุยเลยคุยเลยเมื่อกี้ผมก็ไปคุยกับเขามา คนดีอยู่ อย่าถ้าเกิดมันถือเชือกอะให้รีบวิ่งหนีเลยนะ เหมือนลักษณะเป็นเชือกหรือเป็นโซ่อย่างเงี้ยให้ออกห่างๆมันเลยอย่าเข้าใกล้ มันจะจับเรา
อืม
แต่ถ้ามันถือดาบถืออะไรไล่ฟันก็หนีเอาไม่เป็นไร นี่ไงนี่ใช่นายอีฟหรอเนี่ย
นี่ตัวอะไรมันนี่
โหลโหล ที่มีแสงบ้านที่มีแสงเขียวๆป่ะ สวัสดีครับนาย
อยู่ข้างบนนี่ นี่ใครเดินไม่ใช่ผมนี่ผมอยู่ข้างบนเห็นไหม
อ๋อ KGB เออโอเคโอเคเอ้ยไอตรงนั้นหมาผีนะอย่าไปเข้าใกล้นะมันไม่ใช่หมามันเป็นหมูป่า นายอีฟเป็นราชากันไหมเรา ปรับ20เลย
เฮ้ยมันฆ่านะเว้ยอย่าไปทำมันเดี๋ยวพวกนี้ตามฆ่าอีก
<laughs> กลัวอะไรแล้ว
ปล่อยมันฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
เออเราแก๊งกุ๊กไก่เราอย่าไปกลัว
เออเราแก๊งกุ๊กไก่นะเว้ยไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วจิกแม่งหมดอะ
ใจเย็นเซ่
<laughs> เวลามีใครไล่ฆ่าเราเราก็แบบกุ๊ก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 
กี่โมงละ 3 โมงจะไปแล้วตอนนี้กี่โมงแล้ว
โอเคก็ดูคลิป Reign of King ไปก่อนแล้วกันนะฮะ ก็จริงๆผมอัดอาม่าไว้ค่อนข้างเยอะแต่ยังไม่ได้ตัดต่อนะไม่ได้ตัดต่อก็ ค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับใครที่ติดตามซีรีส์ไหนอยู่แล้วผมไม่ได้ลงหรือลงไม่ครบก็ ขออภัยด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันแค่นี้แล้วกันนะฮะตัด part จบที่ตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้พบกัน part หน้าเกมหน้านะครับ อย่าลืมนะครับเล่นเกมสนุกมีความสุขอยู่กับเกมที่เราเล่นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเกมที่เราเล่นมันสนุกเนี่ยอย่าลืมไปชวนเพื่อนมาเล่นกับเราเยอะๆเขาจะได้มีความสุขเหมือนกับเรานะครับ